สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกๆท่านเข้าสู่ช่อง Me De Channel คลิปนี้อาจารย์จะวางไปสูตรหลักหน่วยล่าง ประจำงวดวันที่ สอง พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ก่อนที่เราจะไปชมคลิปกันมาดูคำเตือนก่อนนะคะ สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมแนวทางที่ให้เป็นเพียงการคำนวณตัวเลขย้อนหลังทางคณิตศาสตร์ เพราะไม่มีใครทราบล่วงหน้าว่าเลขจะออกอะไร สุดแล้วแต่บุญวาสนาของแต่ละบุคคล ขออวยพรให้ทุกท่าน โชคดี จากช่อง Me De Channel โปรดกดติดตามเพื่อท่านจะได้รับชมคลิปใหม่ๆจากทางเรา ขอบคุณมากค่ะ ใครยังไม่ได้กดติดตามช่องอาจารย์นะคะ ก็กดติดตาม เอ่อให้อาจารย์ด้วยนะ เป็นกำลังใจซึ่งกันและกันนะคะท่านผู้ชม อ่ะคลิปนี้นะคะ อาจารย์จะวางเป็นหลักหน่วยล่างนะคะ แต่เป็นหลักหน่วยล่างแบบคู่คี่นะคะ เอ่อตัวเลขของเรานะคะ ถ้าเป็นหลักหน่วยนะ หรือว่าเลขทั้งหมดเลย เราก็จะมีทั้งหมดสิบตัวนะคะ อยู่หลักสิบไปแล้วนะคะ ส่วนหลักหน่วยก็มีค่าเท่ากันกับหลักสิบนะคะ คือก็อย่างละสิบตัวเหมือนกันนะ หน่วยก็สิบตัว หลักสิบก็สิบตัว ทีนี้เรามาดูหลักหน่วยนะคะ เราจะคัดจากสิบตัวนะ ให้เหลือแค่ห้าตัวก่อนนะคะ เบื้องต้นนะ จากที่เราจะคัดให้เหลือห้าตัว เราก็จะใช้แบบคู่คี่นะ มาเป็นตัวคัดตัวเลขนะคะ เรามาเริ่มดูนะคะ สูตรที่หนึ่งเลย เมื่องวดที่แล้วอาจารย์วางไปให้นะคะ หลักหน่วยแบบคู่คี่นี่นะคะ แบบคู่คี่นะ มีทั้งหมดสองสูตรนะคะสองสูตร จะมีสูตรนี้เป็นสูตรที่หนึ่งนะคะ ตัวสูตรเราใช้หมื่นบวกหน่วยครั้งที่สามกับสิบครั้งที่สี่มีค่าเท่ากับ x แล้วก็บวกไปให้ครบทั้งหมดห้าตัวนะคะ แต่เราจะบวกอย่างละสองแต้มนะคะ เริ่มตั้งแต่งวดที่ออกเจ็ดห้านะคะ ก็เป็นเลขคี่นะคะงวดที่สองเลขคู่ห้าศูนย์ งวดที่สามเลขคี่นะคะหนึ่งห้างวดที่สี่ก็เลขคู่นะคะ ออกเจ็ดศูนย์ เอ่อหกสี่ก็เลขคู่ศูนย์แปดก็เลขคู่นะคะ ดูเฉพาะแนวที่เป็นหลักหน่วยเท่านั้นนะคะ ส่วนงวดที่เจ็ดนะคะเป็น เอ่อเลขคู่นะคะ แล้วก็งวดที่แปดก็เป็นเลขคู่นะค่อยๆดูมาทีละงวดนะคะ งวดที่เก้านะคะ เป็นเลขคี่นะคะ เลขคี่ก็มีทั้งหมดห้าตัวนะคะ เริ่มตั้งแต่เจ็ดเก้าหนึ่งสามห้านะคะ ของงวดที่เก้างวดที่สิบนะ เลขคู่นะคะหกแปดศูนย์สองสี่นี่ก็มาที่เลขสองงวดที่สิบเอ็ดนะคะ เป็นเลขคู่นะคะ ออกมาที่แปดศูนย์หกแปดศูนย์สองสี่นะคะ ก็ เลขศูนย์ งวดที่สิบสองเป็นเลขคี่นะคะเก้าหนึ่งสามเจ็ดห้าก็เข้าที่เลขห้า ต่อมานะคะงวดที่สิบสาม เป็นเลขคี่นะคะออกมาที่เจ็ดสามนะเราก็ดูเจ็ดเก้าหนึ่งสามห้านะคะ ต่อมางวดที่สิบสี่นะ หนึ่งสามห้าเจ็ดเก้าออกมาที่เก้าเก้าอ่าแล้วก็งวดที่สิบห้านะซึ่งเป็นงวดที่แล้วนะคะท่านผู้ชมคู่คี่สูตรนี้นะคะเอ่อได้เป็นได้เป็นเลขคี่นะคะได้เป็นเลขคี่ห้าเจ็ดเก้าหนึ่งสามแล้วก็อาจารย์วางให้ไปงวดที่แล้วนะสองสูตรนะที่เป็นหลักเออเขาเรียกอะไรคะ หลักหน่วยล่างนะที่เป็นคู่คี่เนี่ยมันไม่ มันไม่สัมพันธ์กันใช่ไหมคะเนี่ยสูตรที่หนึ่งเนี่ยมันเป็นเลขคี่นะคะแล้วผลปรากฏว่ามันออกมาที่เจ็ดหนึ่งมันก็จะเข้าที่สูตรที่หนึ่งนี่นะคะ สำหรับงวดนี้นะงวดที่สิบหกแล้วนะคะ ตัวที่เป็นหลักหมื่นนะ เดี๋ยวแป๊บนะคะ หลักหมื่น ก็คือนะคะท่านผู้ชม เลขแปดนะเลขแปดแล้วก็เอามาวางไว้นะคะแล้วก็หน่วยครั้งที่สามก็สิบครั้งที่สี่หน่วยครั้งที่สามเลขเจ็ดสิบครั้งที่สี่เลขห้าก็ตามนี้นะคะก็มีแปดเจ็ดห้านะ แปดเจ็ดห้าอันนี้เจ็ดกับห้าก็เป็นสิบสอง สองกับแปดก็เป็นสิบได้เลขคู่นะคะท่านผู้ชมเลขคู่ก็คือศูนย์ สอง สี่ หก แปดนะ อ่าเป็นเลขคู่นะคะ ตามสูตรอันนี้มันเดินนะคะสูตรเนี้ยเดินนะก็เป็นเลขคู่เดี๋ยวเรามาดูอีกหนึ่งสูตรนะคะซึ่งงวดที่แล้วมันเป็นเลขคู่อยู่นะคะแล้วมันออกเจ็ดหนึ่งสูตรนั้นหลุดไปเดี๋ยวลองมาดูซิว่าว่างวดนี้ได้เลขอะไรนะคะ ตามนี้เลยเนาะ อาจารย์เก็บไปก่อนนะเดี๋ยว มาดูสูตรที่สองเลยนะ สูตรที่สองนะคะ ตามนี้ สูตรนี้ก็จะ ตัวบวกจะใช้ทั้งหมดสี่จุดนะคะแล้วบวกกันได้เท่าไหร่แล้วก็เเดินไปอย่างละสองเหมือนกันนะคะซึ่งจะเป็นคู่คี่นะคะอ่าก็ตั้งแต่งวดแรกนะคะห้าสามนี่นะคะเข้ามานะคะ หนึ่งสี่นี่ค่ะสี่สองเลขคู่แปดสามเลขคี่นะคะเจ็ดห้าก็เลขคี่ห้าศูนย์ก็เลขคู่ หนึ่งห้าเลขคี่นะคะเจ็ดศูนย์ก็เลขคู่หกสี่นะคะศูนย์แปดนี่ก็เข้ามาดีนะคะห้าแปดนี่เลขคู่เจ็ดสี่นะคะเก้าสองแปดศูนย์ แล้วก็เจ็ดสามแล้วก็งวดที่แล้วเก้าเก้าเนี่ยมันยังเข้ามาอยู่หลายงวดนะคะที่มันชนกันนะพองวดที่แล้วนะคะท่านผู้ชมหลักหน่วยล่างแบบคู่คี่นี้มันไม่ชนกันนะอาจารย์ก็ไปใช้หลักหน่วยล่างตัวอื่นนะคะ สูตรแบบเลขผสมหรือว่าชุดมาตรฐานมาเป็นตัวกำหนดนะคะท่านผู้ชมเอ่ออันนี้ เรามาดูมาสักเล็กน้อยนะคะ ไหนๆก็จะเรียนหลักหน่วยแล้วนะคะก็เอาคู่คี่สูตรเก่ามาให้ดู อันที่เป็น เลขคู่เนี่ยนะคะหลุดไปนะ แล้วงวดนี้นะคะ ก็เราจะใช้ที่แสนเลขเก้านะ บวกร้อยครั้งที่หนึ่งนะ เลขหกนะอ่ะตรงนี้นะคะแสนเลขเก้าร้อยครั้งที่หนึ่งเลขหกมาสองตัวนี้ก่อนต่อมาก็สิบครั้งที่สองก็ร้อยครั้งที่สาม สิบครั้งที่สองก็เลขเจ็ดนะคะร้อยครั้งที่สามก็เลขเจ็ดอ่ะตามนี้นะคะเจ็ดสองตัวเลยเนาะเจ็ดกับเจ็ดก็เป็นสิบสี่นะสี่บวกหกก็เป็นสิบบวกกับเก้าก็เป็นสิบเก้านะคะได้เป็นเลขคี่นะคะท่านผู้ชม อ่ะ อันนี้อันนี้สูตรนี้หลุดนะหลุดแล้วจะกลับมาเข้าไอตัวที่เข้าแล้วจะหลุดหรือว่าเข้าจะเข้าต่อแล้วหลุดก็จะหลุดต่อนะเดี๋ยวเราลองมา ดูก่อนนะ ตรงนี้นะคะอาจารย์จะสรุปให้เนาะ ถ้าเป็นนะคะของ หลักหน่วยนะคะ หลักหน่วยล่างนะคะแบบคู่คี่จะมีทั้งหมดสองสูตรนะที่อาจารย์วางให้ของงวดที่แล้ว เออถ้าหากว่ามีหลักหน่วยล่างนะคะสูตรอื่นใดนะถ้าเกิดอาจารย์ทำได้นะคะว่ามันจะเป็นคู่หรือเป็นคี่เดี๋ยวค่อยมา ดูนะคะณเวลานี้เอาสองสูตรเก่าไปก่อนนะคะอันนี้เป็นสูตรเก่านะ สูตรเก่านะคะที่เราวางไว้ของของงวดที่แล้วนะคะแล้วก็วางมาสองสามงวดแล้วด้วยนะคะสำหรับสองสูตรนี้ เริ่มมีการหลุดแล้วนะคะท่านผู้ชมสูตรที่หนึ่งนะคะ อ่าสูตรที่หนึ่งนี้เข้านะคะ เราก็น่าจะตามในตัวที่เข้านะคะ และไอ้สูตรที่สองนี่หลุดนะคะ ดีนะคะที่สูตรหลุดแล้วมันไม่มาตรงกับสูตรตัวเลขคู่เหมือนกันถ้าเป็นเลขคู่เหมือนกันมันก็อาจจะกลับมาเข้าแล้วหรือว่าเราจะมั่นใจมากขึ้นแต่อันนี้สูตรที่สองนี่หลุดนะ เราดูมันก่อนเนาะว่ามันจะเข้าในสูตรไหนงวดต่อไปนะคะ หรืออาจจะมีสูตรที่สามนะคะมาตัดสินนะไม่เป็นไรเนาะเพราะว่าเรายังมีชุดมาตรฐานนะคะอีกประมาณ ห้าหก สูตรนะมาดูว่ามันจะน่าจะเป็นคู่หรือว่าเป็นคี่ที่ได้มากที่สุดนะคะ แล้วเราก็ในสองสูตรนี้นะสูตรที่หนึ่งและสูตรที่สอง สูตรหนึ่งเป็นคู่สูตรหนึ่งเป็นคี่นะไม่สัมพันธ์กันนะคะท่านผู้ชม แล้วก็จะมารอผล ของวันที่สองพฤษภามันไม่สัมพันธ์กันตั้งแต่งวดที่แล้วเลยนะคะ งวดที่แล้วสูตรหนึ่งก็เป็นคี่สูตรหนึ่งก็เป็นคู่มันไปเข้าทางเลขคี่นะคะซึ่งสูตรที่หนึ่งนี่มันเข้าตามนี้นะคะอ่าอันนี้เป็นคี่อันนี้เป็นคู่นะอะไรอันนี้เลยหลุดเนาะ ทีนี้งวดนี้มาอันนี้เป็นคู่อันนี้เป็นคี่เพราะฉะนั้นเราจะต้องตามในส่วนที่สูตรที่เข้าอยู่นะคะก็คืออาจารย์จะตามนะคะสูตรที่หนึ่งนะคะ ที่เป็นสูตรที่เป็นเลขคู่ที่มันเข้าอยู่ของงวดที่แล้วนะคะอันนี้เข้านะอันนี้หลุดนะคะ อ่าแล้วตัวที่เป็นหลักสิบนะคะ สำหรับงวดนี้นะเราจะจะได้ตัวเด่นนะคะ ใครจะชอบสองตัวก็ได้เนาะเดี๋ยวอาจารย์ ถ้าเป็นเลขหกนะคะท่านผู้ชมถ้าเราเอาไปจับกับหลักหน่วยนะคะที่เป็น เอ่อเลขคู่นะที่มันเข้าใช่ไหมเราก็จากสิบตัวเลยนะคะที่เราจะรู้สิบตัวเราก็จะเหลือห้าชุดนะคะก็มี หก หกศูนย์นะคะหกสองหกสี่หกหกแล้วก็หกแปดงวดนี้จะเป็น หลักสิบจะเป็นคู่นะคะหลักหน่วยจะเป็นคู่จะเป็นเลขคู่คู่หรือเปล่าคะท่านผู้ชมนะลูกเลขคู่คู่นะคะถ้าเป็นตัวสำรองนะ สำรองของ ของหลักสิบใช่ไหมคะเราได้เป็นเลขสองใช่ไหม ก็จะเป็นสองศูนย์ แล้วก็ สองสอง สองสี่ สองหก แล้วก็สองแปดนะคะเผื่อใครชอบตัวสำรองนะ ใครไม่ชอบตัวที่เป็นตัวหลักที่เราทำได้แอบตัวเด่นนะคะที่เป็นเลขหก อาจารย์จะไม่สนดับนะคะท่านผู้ชมอาจารย์สนตัวเด่นนะคะเราหาตัวเด่นนะคะ แล้วตัวดับเราก็จะไปดูแต่ดับเฉพาะพวกสูตรมาตรฐานต่างๆนะคะจะเป็น เอ่อเขาเรียกอะไรคะดับแบบดับดับขาดล่างอะไรอย่างเงี้ยดับขาดล่างนะหรือว่าดับ ชุด อะไรจระเข้ฟาดหางอะไรทำนองแบบนี้นะคะสูตรที่เราใช้มาประจำประจำสูตรขนาดนั้นนะคะยังมีเข้าแล้วก็มีหลุดเหมือนกันนะคะเออแล้วสูตรใหม่ๆนะที่ก็ทำกันขึ้นมานะคะเป็นสูตรดับอ่าทั่วๆไปอันนั้นอาจารย์จะไม่นิยมนะคะแล้วแต่คนชอบนะชอบใครชอบมันนะคะอ่าชอบไม่เหมือนกันเนาะ เอ่อในที่นี้นะคะอาจารย์ก็จะตามตามที่เลขหกนะคะ ส่วนเลขสองนี่นะคะเดี๋ยวอาจารย์ค่อยกันให้นะคะในตัวที่เป็นแต้มนะตัวไหนที่มันเข้าอาจารย์ก็จะเลือกไว้ให้นะคะ ตามนี้เลยเนาะ ใครเห็นยังไงก็ลองคอมเมนต์เข้ามาคุยกันนะคะท่านผู้ชม เอ่อทั้งหมดนะมันจะมีตัวเด่นๆนะคะณตอนนี้อยู่ประมาณห้าชุดนะเดี๋ยวเราไปดูสูตรชุดมาตรฐานแล้วเรามาคัดเลือกอีกทีหนึ่งนะคะ เอ่อถ้าเห็นเห็นแบบนี้นะอาจารย์ก็ อาจจะชอบนะคะชอบส่วนตัวนะอาจจะเป็นหกสองนี่นะคะชอบอยู่นะ หกสองแล้วก็อาจจะเป็นหกหกนะคะท่านผู้ชมเพราะว่ามันเป็นพศนะสองพันห้าร้อยหกสิบหกตรงนี้เลยนะคะหกหกนี่ เออหรือ หกแปดนี่นะคะท่านผู้ชมมันจะเจอเป็นเขาเรียกอะไรดับชุดคู่ตรงใช่ไหมหกแปดแต่ว่ามันก็เคยหลุดมานะณเวลานี้ที่ทำมาให้ก็หลุดมาแล้วสองครั้งนะอ่าแต่ก็ไม่แน่นะสำหรับงวดนี้นะคะ หกสี่ก็ยังยังไม่ยังไม่ทราบนะคะส่วนตัวที่เป็นสำรองนี้นะคะอาจารย์ก็ ยังไม่ทราบว่าจะเลือกตัวไหนนะคะเดี๋ยวค่อยว่ากันเนาะก็จะใส่สีสำรองไว้ก่อนนะคะ ตามนี้เลยเนาะ นะ ก็จะเป็นเขาเรียกอะไรคะหลักหน่วยล่างแบบคู่คี่นะ แล้วถ้าเกิดเป็น ชุด เอ่อ เดี๋ยวอาจารย์ดูก่อนนะชุด อะไรดี เขาเรียกอะไรคะ สามสิบหกใช่ไหมอย่างละหกตัวนะสามสิบหกชุดตรงนะ งวดที่แล้วเออเข้าแต่หลักสิบมาสองงวดนะคะส่วนหลักหน่วยนี่หลุดมาสองครั้งติดกันแล้วนะคะ แล้วงวดนี้ก็ไม่ทราบว่าจะเข้าหรือเปล่าด้วยนะคะแต่มันเป็นหกหลักนะคะจังหวะของการหลุดมันอาจจะหลุดประมาณครั้งสองครั้งนะคะแล้วครั้งที่สามนี่อาจอาจารย์คิดว่าอาจจะเข้านะแล้วถ้าเกิดใครอยากเห็นตัวเลขเดี๋ยวค่อยว่ากันเนาะเพราะว่ามันเป็นแค่สูตรเดียวนะคะแบบ เออสามสิบหกชุดตรงนะอาจารย์จะยังไม่ทำ เรียกอะไรคะชุดใหม่ๆนะคะที่เป็นคู่ชุดเดียวนะคะแบบตรงๆไปเลยนะคะที่ยังไม่หลุดของงวดที่แล้วเดี๋ยวอาจารย์มีเวลาค่อยจัดจัดการให้นะคะท่านผู้ชมนะตามนี้เอา คลิปนี้เอาเฉพาะ หลักหน่วยล่างแบบคู่คี่ไปก่อนนะคะอ่าใครจะตามสูตรที่เข้านะคะสูตรนี้นะสูตร สูตรที่หนึ่งนี่นะเข้านะถ้ามันเข้าอยู่ก็เป็นเลขคู่นะคะท่านผู้ชม งวดนี้มันก็จะต้องเป็นเขาเรียกอะไรคะคู่คู่นะคู่คู่หมายถึงหลักสิบเป็นเลขคู่หลักหน่วยก็เป็นเลขคู่แบบนี้นะคะ เดี๋ยวดูก่อนเนาะ อ่าตามนี้เลยนะ อ่าคลิปนี้ก็จะเป็นคลิปสั้นๆนะคะใคร อยากดูตรงไหนเป็นกรณีพิเศษหรือเปล่าคะยังพอมีเวลาอยู่เดี๋ยวอาจารย์ให้ดูอันนี้ก็ได้นะ อ่าตัวนี้แล้วกันเนาะ ดูกำลังวันนะคะท่านผู้ชม กำลังวันอ่า ของ ของวันอังคารใช่ไหมงวดนี้วันอังคารที่สองนะคะสองพฤษภาคมหกหกนี่ ก็จะเป็นครั้งที่ห้าสิบหกนะที่อาจารย์เขียนมาให้ดูเป็นตัวอย่างนี่งวดที่แล้วนะคะกำลังวันได้หนึ่งแปดสี่นะออกมาที่เก้าศูนย์หกกับเจ็ดหนึ่งกำลังวันก็จะไปเข้าที่ หลักหน่วยนะหลักหน่วยล่างนะบนไม่เข้านะคะท่านผู้ชมสำหรับงวดนี้นะ สามศูนย์ห้านะคะสามศูนย์ห้าอาจารย์คิดว่า ถ้าดูแนวของตัวเลขที่เป็นเลขล่างนะหรือว่าเลขบนอาจารย์ว่ากระแสนะงวดนี้ เออน่าสนใจที่ เลขสามนะคะท่านผู้ชมสามตัวเนี้ยอาจารย์ว่ามันน่าจะอยู่บนนะเพราะว่าบนเราก็ยังไม่ได้เรียนกันเนาะน่าจะเข้ามาที่บนเดี๋ยวดูสถิติเก่าของกำลังวันหน่อยนะคะเนี่ยมันเคยเข้าแล้วหลุดยังไงนะคะ เวลามันเข้านะคะบนนะ กำลังวันส่วนใหญ่นะที่อาจารย์สังเกตดูมันมันชอบมาที่บนมากกว่าล่างนะคะมีอยู่ช่วงหนึ่งนะคะมันจะมาทั้งบนทั้งล่างติดติดกันเลยนะคะในดูอันนี้คือบนนะเนี่ยอันนี้คือบนอันนี้คือล่างนะคะ ส่วนใหญ่นะคะจะมาที่บนมันมีช่วงหนึ่งนะคะท่านผู้ชมมันมาล่างเก่งมากเลยนะคะเนี่ยช่วงจังหวะตรงนี้นะคะ ประมาณเอ่อเดือน เอ่อปลายปลายของปลายปลายปีสองพันห้าร้อยหกสิบห้านะคะท่านผู้ชมเห็นไหมคะเนี่ยทางนี้นะเนี่ย เจ็ดห้าเนี่ยค่ะเข้าล่างตลอดเลยนะคะเนี่ยล่างทั้งนั้นเลยทุกงวดเลยนะคะ อ่าไอ้บนนี้ก็หลุดไปหนึ่งงวดนะหกเก้าเก้าเนี่ยนะแล้วก็ยังเข้ามาอยู่นะ เพราะส่วนใหญ่ที่อาจารย์ทำ กำลังวันนี้มันจะเป็นบนมากกว่าล่างนะคะเนี่ยมีช่วงตรงนี้นะคะท่านผู้ชมอาจารย์วางให้ตลอดเลยนะคะใครไม่รู้จะไปเล่นตัวไหนได้ตัวเด่นแล้วก็มาจับกับกำลังวันนี้ช่วงนั้นนะคะก็มีโอกาสได้โชคไปนะคะอันนี้เรามาดูตรงนี้ต่อนะคะ ช่วงที่มันหลุดไปแล้วก็กลับมาเข้ามันจะเดินที่บนนะคะท่านผู้ชมเห็นไหมบนน่ะเข้าเข้าแทบทุกงวดเลยนะคะเนี่ยทุกงวดเลยนะส่วนล่างเนี่ยไหมหลุดเข้าหลุดเข้าหลุดหลุดหลุดแล้วก็เข้าเห็นไหมแล้วทีนี้ก็พร้อมใจกันหลุดนะงวดที่ออกเก้าศูนย์เจ็ดกับเก้าเก้านะลองดูตามนี้เนาะนี่ ดูไว้ก่อนเนาะเราจะได้นึกภาพออกเวลาเราไม่ทราบจะไปเล่นกับตัวไหนดีอ๋อนึกถึงกำลังวันมันเคยเข้าเข้าล่างนะคะเข้าดีแล้วก็หลุดมาและปกติกำลังวันนี้อาจารย์บอกเลยว่ามันจะเป็นข้างบนมากกว่าข้างล่างนะงวดนี้อาจารย์คิดว่าถ้าแนวทางของตัวเลข กำลังวันมันน่าจะมันน่าจะเข้าบนนะคะ ล่างนี้อาจารย์ยังไม่แน่ใจนะเพราะว่ายังทำมา ก็ยังยังไม่เจอเลขสามตัวนี้นะคะคือสาม สามศูนย์ห้านี่เจอเหมือนกันนะคะสองตัวมาตัวนี้จะมีสองกับสามนะคะสองกับสามมาตัวหนึ่งแล้วทีนี้ ถ้าเราใช้เลขหกเป็นเลขคู่แล้วเมื่อสักครู่เราเรียนเป็นเลขคู่ใช่ไหมตรงนี้ค่ะ เป็นเลขคู่เพราะฉะนั้นเราจะต้องเป็นคู่คู่นะคะท่านผู้ชมอาจารย์คิดว่าเลขศูนย์นี้ก็จะไม่เด่นในล่างนะคะเพราะฉะนั้นมันอาจจะมาที่บนสำหรับงวดนี้นะมันคงไม่หลุดต่อนะอาจารย์คิดนะเพราะว่ามันเป็นเขาเรียกอะไรครับมันเป็นเลขที่ คนจะนิยมกันเนาะ อ่าตอนนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วเนาะเป็น เอ่ออาจารย์เอาหลักหน่วยล่างแบบคู่คี่มาให้ค่ะเน้นที่เป็นดาวนะคะท่านผู้ชมเพราะว่ามันเข้าอยู่เราก็ตามมันต่อนะส่วนสูตรนี้นะคะสูตรที่สองนี้หลุดไปนะคะอ่าคลิปนี้เนาะใครยังไม่ได้กดติดตามคะ กดติดตามนะ ได้เป็นเพื่อนกับอาจารย์เนาะเอออาจารย์ก็ทำเต็มที่นะก็มี ถูกบ้างผิดบ้างเข้าบ้างอะไรแบบนี้เนาะ ก็ทำต่อไปเรื่อยๆนะคะเอาทำให้คนที่เขาชอบนะคนที่ไม่ชอบก็ คนที่ไม่ชอบแบบนี้นะคะก็ไปจุดธูปนะคะหรือว่าไป เขาเรียกอะไรคะขูดต้นไม้อะไรแบบนี้นะคะคนเราชอบไม่เหมือนกันใช่ไหม ทุกอย่างนะคะทำได้หมดนะคะอยู่ที่เรา ปรารถนาที่จะแบบไหนนะคะแบบนกมาร้องบอกให้หรือว่าหวยฝันอะไรแบบนี้นะคะก็ได้หมดทุกอย่างนะคะสำหรับการเสี่ยงโชคนะคะไม่มีข้อกำหนดใดๆทั้งสิ้นนะคะอยู่ที่ความชอบส่วนบุคคล อาจารย์ลาไปก่อนนะคะพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ